การลงทุนที่ดีที่สุดก็คือการลงทุนให้กับตัวเองค่ะ บ่ว่าเราสิเฮ็ดอิหยัง เราก็จะรู้ตัวเองเสมอเนาะค่ะ โตเราเป็นแนวใด ชีวิตของเราสิเป็นแนวใด เราเป็นคนกำหนดค่ะ กว่าสิผ่านมาได้ฮอดมื้อนี้ก็มีเรื่องราวหลายอย่างค่ะที่ผ่านเข้ามาในชีวิต ขอให้เรารู้ตัวเองว่าเราเฮ็ดหยังค่ะ เป็นกำลังใจให้ตัวเองเสมอ บ่ว่าเราสิมีสามี มีภรรยา ที่ว่าหาเงินทำเงินให้เราได้ดีก็ตาม แต่เราบ่ต้องไปคาดหวังกับไผค่ะ เพราะว่าการคาดหวังในเมื่อที่เราบ่ได้ในสิ่งที่เราหวังก็สิเฮ็ดให้เราผิดหวัง และก็เสียใจกับสิ่งรอบข้างค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราบ่ต้องไปคาดหวังกับไผค่ะ ให้เราคาดหวังกับตัวเองดีที่สุดค่ะ เพราะโตของเราเองสิรู้ว่าเราเฮ็ดหยังอยู่ค่ะ และก็สิเฮ็ดให้เราบ่เสียใจค่ะ เราก็สิอยู่กับตัวเองได้ดีที่สุดกว่าทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ การลงทุนก็คือกันค่ะ เราก็ลงทุนกับตัวเองค่ะ ลงทุนในเรื่องความรู้ค่ะ เพราะว่าเงินมันผ่านเข้ามาในชีวิตของเรา มันก็หมดไปค่ะ แต่สำหรับความรู้ พอเรามีความรู้แล้ว เราก็สามารถสร้างเงินขึ้นมาได้อีกค่ะ